Toyota Commuter ปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน สีเทาเกียร์ธรรมดา รถสวยสภาพเดิม มาจากโรงงานด้านหน้า น็อตไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีรอยชน สภาพสวยค่ะ ด้านหน้า จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟของตัวรถทั้งหมด ออปชั่นแต่ง บันไดมีไฟ คอนโซลมีไฟ ทีวี จอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้ว ลงเบาะ วี ไอ พี สามแถว หลังคา วี ไอ พี แต่งใหม่ทั้งคัน ระบบไฟปรับสีได้ตามความต้องการ มีหลายสีให้เลือกปรับ ด้านหลังมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นตู้ซับดอก สิบ นิ้ว พร้อมตีตู้ครอบซ้ายขวาเพิ่มความสวยงาม พร้อมระบบแอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน เพิ่มความเย็นได้ทั่วถึง พร้อมออปชั่นเพิ่มความหล่อด้วยการลงสเกิร์ตใหม่รอบคัน เครื่องเสียงจอ Android เจ็ด นิ้ว เล่นบลูทูธ Wi-Fi การใช้งานอยู่ที่หนึ่งแสน อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโล คันนี้ออปชั่นครบพร้อมใช้ สนใจดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ